สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาอธิบาย quiz 12 นะครับ เรื่อง co-function นะครับ โดยเป็น co-function แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ co-function ก่อนนะครับ co-function คืออะไรดูตรงนี้ครับ ฟังก์ชัน sin เนี่ย มันก็จะเป็น co-function กับ cosine นะครับ เห็นไหมเห็นอันนี้คือชื่อเต็มนะครับ แล้วฟังก์ชันเดี๋ยวโทษทีนะครับ sec ล่ะ ฟังก์ชัน sec เดี๋ยวเอา tan ก่อนก็ได้ ฟังก์ชัน tan tan ชื่อเต็มก็ tangent นะครับ tan เนี่ย co กับใคร ก็ co กับ cotangent นะครับแล้วก็ฟังก์ชัน sec นะครับ secant เนี่ย co กับใคร secant ก็ co กับ cosecant นะครับ เดี๋ยวเราลองมาอ่านชื่อกันดูนะครับ ว่าแต่ละอันชื่ออะไร อันนี้ก็ชื่อว่าฟังก์ชัน sin นะครับ อันนี้ cos อันนี้ tan อันนี้ cot อันนี้ sec และอันนี้ cosec นะครับ คราวนี้เราจะพบว่าฟังก์ชัน sin มัน co กับ cos ก็แสดงว่าฟังก์ชัน cos ก็ co กับ sin ด้วยนะครับ เราจะไปกลับได้ด้วย เนี่ย sin co กับ cos cos co กับ sin tan co กับ cot cot ก็ co กับ tan sec co กับ cos เอ้ย sec co กับ cosec cosec ก็ co กับ sec นะครับ คราวนี้มีสูตรว่ายังไงครับเราอาจจะสรุปสูตรมากมายก่ายกองของ co-function เนี่ยเหลือสูตรเดียวได้นะครับ คือถ้าเรามีฟังก์ชันของตรีโกณมิตินะเนาะของมุมมุมหนึ่ง มันจะเท่ากับ co-function ของ 90 องศาลบมุมเดิมนะครับ นี่คือสูตรสรุปสูตรทั่วๆไป ฟังก์ชันมุมใดมุมหนึ่งเท่ากับโค 90 ลบมุมเดิม สามารถเปลี่ยน 90 เป็นพายส่วน 2 ได้นะครับ ถ้ามุมเราเป็นเรเดียน โอเคครับ ทดลองตัวอย่าง สมมุติเรามีไซน์ 30เราอยากจะลองแปลงไปเป็น co-function ครับ ไซน์ co กับใครล่ะ ก็นึกถึงข้างบนครับไซน์ co กับโคไซน์หรือก็คือ cos นั่นเอง ก็ไซน์ก็แปลงไปเป็น co ของตัวเองคือ cos แล้วก็เอา 90 มาลบมุมเดิมครับ 90 ลบ 30 ก็เท่ากับ cos 60 นั่นเอง เนี่ยถ้าเราสังเกตตารางสังเกตที่กดนิ้วมือของเราหรือวงกลม1หน่วยนะครับเราจะพบว่า sin 30 เท่ากับ cos 60 นะครับ หรือ tan สมมุติเรามี ไม่เอา tan ดีกว่าเอา cosec นะครับ cosec 15 นะครับ cosec 15 เราจะแปลงไปเป็น co-function เนี่ยได้อะไร cosec ก็ co กับ sec นะครับ นี่ด้านบนเลย cosec co กับ sec แปลงไปเป็น sec เสร็จแล้วก็เอา 90 ลบมุมเดิมครับ 90 ลบ 15 ก็ได้ sec 75เนี่ยเราก็จะพบว่า cosec 15 เท่ากับ sec 75 นั่นเอง โอเคนะครับทบทวน sin co cos tan co cot sec co กับ cosec นะครับ สูตรก็คือฟังก์ชันใดๆของมุมใดๆเท่ากับ co ของ 90 ลบมุมเดิม ตัวอย่างเป็นดังนี้นะครับ sin 30 เท่ากับ cos 90 ลบ 30 เหลือ 60 สรุป sin 30 เท่ากับ cos 60 ครับ cosec 75 แปลงไปเป็น co-function ได้ sec แล้วก็เอา 90 ลบมุมเดิม ได้ 75 cosec 15 เท่ากับ sec 75 ครับ ต่อไปเราจะลองไปทำโจทย์ ของ quiz 12 กันนะครับโดยประยุกต์ใช้สูตรด้านบนของเรานี่แหละ ข้อ 1 โจทย์กำหนด tan theta เท่ากับลบ 0.65 อันนี้คือข้อสมมุตินะครับจริงๆ tan ไม่ได้เป็นจำนวนตรรกยะนะ tan theta สำหรับบางจำนวนจริงนะครับ มันอาจจะเป็น อันนี้เป็นแค่ค่าประมาณเฉยๆค่าสมมุตินะครับ อาจจะไม่มี tan ไหนหรอกที่ เท่ากับอันนี้นะ โอเคครับนี่เป็นอาจจะเป็นข้อสมมุติถ้าแล้ว ถ้า tan theta เท่ากับลบ 0.65 จงหาอะไร หา cot theta ลบพายส่วน2เราก็มาดูครับ cot theta ลบพายส่วน2นะครับ สังเกตว่ามันไม่ได้อยู่ในรูปของมุม co-function ของเรา co-function จะต้องอยู่ในรูป 90 ลบ theta หรือก็คือพายส่วน2ลบ theta ดังนั้นนะครับเราจะทำการแปลงอันนี้ให้มันกลายเป็นพายส่วน2ลบ theta ให้ได้ ตอนนี้เรายังไม่ได้แปลงฟังก์ชันนะครับเป็น co-function นะยังไม่ได้แปลงเราแปลงมุมเนี่ยให้มันอยู่ในรูปนี้ก่อน 90 ลบ theta จาก theta ลบพายส่วน2ก็แปลงเป็น พายส่วน2ลบ theta ครับ แต่โดยปกติแล้วการลบสลับที่ไม่ได้ถ้าเราอยากสลับที่เราก็วงเล็บเติมลบข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง เติมลบข้างหน้าอีกตัวหนึ่งก่อนเนี่ยแบบนี้สลับที่ได้แล้วนะครับ แสดงว่าตอนนี้ เราก็มี cot ของมุมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองไม่ออก เรามี cot ของลบ มุมอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นมุม A ก็ได้ อันนี้ใช่ไหม นี่คือตรงนี้นะครับความหมายของอันนี้ cot ลบมุมอะไรสักอย่างหนึ่ง cot ลบเท่ากับอะไรอ่ะเราก็ใช้คู่กับ สมบัตินี้ครับ ไซน์ลบ เท่ากับลบไซน์ แล้วก็ cos ลบ เท่ากับ cos บวกนะครับใช้คู่กับสมบัตินี้เลย เขียนติดกันสักหน่อย เอกลักษณ์มุมตรงข้ามดังนั้นอันนี้ cot ลบเราก็นึกถึงสูตรนี้นะครับ cot คือ cos ส่วนไซน์เนาะ ก็บวกส่วนลบได้ลบนะครับ cot ลบเท่ากับลบ cot ลบตัวนี้ก็โดนกำจัดไปนะครับ cot ลบเท่ากับลบ cot พายส่วน2ลบทีต้า อันนี้ก็เข้าสู่สูตรของเราแล้วนะครับ นี่สูตร co-function 90ลบทีต้าก็จะเท่ากับ co ของอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับของทีต้า ดังนั้น co อันเนี้ยเราก็แปลงได้นะครับ แปลงไปเป็น co ของ cot ก็คือ tan ลบอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับลบอันนี้ติดมาอยู่แล้ว แปลง cot เป็น tan พายส่วน2ลบทีต้าอันนี้ก็คือ90ลบทีต้าดังนั้น tan ของเราก็กลับมาเป็นทีต้านะครับ หรือลองย้อนกลับนะครับ tan ทีต้าก็แปลงกลับไปเป็น co-function จาก tan เป็น cot แล้วก็เอา90ลบมุมเดิมหรือพายส่วน2ลบทีต้า หมายความว่าเมื่อไหร่ที่พวกเราเห็นพายส่วน2ลบทีต้าเราแปลงเป็น co ได้และมันจะเหลือทีต้า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นฟังก์ชันทีต้าเราก็แปลงเป็น co ได้แต่เราจะได้พายส่วน2ลบทีต้า ใช้ย้อนกลับนะครับใช้สูตรย้อนกลับ ทวนอีกครั้ง ข้อนี้ cot ทีต้าลบพายส่วน2นะครับ เราก็กลับ อันนี้ก่อน ให้มันอยู่ในรูป90ลบทีต้านะครับ หรือพายส่วน2ลบทีต้าก็พลิกกลับนะครับ สลับที่การลบ แต่มันสลับที่ทันทีไม่ได้ก็เติมลบไว้ข้างหน้านะครับ จากนั้นก็ใช้สูตรกำจัด cot ลบเท่ากับลบ cot นะครับ จากนั้นอันนี้เป็น co-function ที่มี90ลบทีต้านี่นะครับนึกถึงอันนี้ co-function ที่มี90ลบทีต้าก็จะถูกแปลงกลับมาเป็นฟังก์ชัน ที่มีทีต้านะครับก็คือ co ของมันเอง co-function 90 ลบทีต้าหรือพายส่วน2ลบทีต้าก็แปลงไปเป็นโคนะครับ มุมก็จะกลับมาเป็นทีต้า ลองแปลงไปแปลงกลับนะครับ ดูว่าเราทำถูกไหม tan ทีต้าแปลงเป็นโคเอา 90 ลบอันนี้ นี่ถูกต้องนะครับ สรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เขาให้หาก็คือ cot ทีต้าลบพายส่วน2ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเจ้านี่ครับลบ tan แต่ tan ทีต้าเนี่ยโจทย์ให้มาเป็นลบ 0.65 นะ แบบนี้นะครับนี่ดังนั้นคำตอบที่แท้จริงของข้อนี้ก็คือ 0.65 นั่นเองครับ สังเกตว่า quiz 12 จะมีนิด choice นิดเดียวนะครับ2 choice พอ เดี๋ยวไปดูต่อไปครับ อันนี้คล้ายข้างบนไหมไม่คล้าย อันนี้ ถ้าให้แบบซับซ้อนมาแทนเราให้หาอันนี้ไซน์ เดี๋ยวมาลองทำดูครับ แล้วก็แปลงนะครับ cos ทีต้าลบพายส่วน2เนี่ย ให้มันอยู่ในรูปโคของเรานะ ซึ่งก็คือ พายส่วน2ลบทีต้าเนาะเราก็กลับนะครับ เป็นพายส่วน2ลบทีต้า แต่การลบสลับที่ไม่ได้ก็เติมลบครับ แสดงว่าตอนนี้เรามี cos ลบมุม a สมมุตินะ cos ลบก็เท่ากับ cos บวกครับ cos ก็กำจัดลบนี้ทิ้งได้ นี่คือสูตรมุมตรงข้ามนะครับ sin ลบเท่ากับลบ sin cos ลบเท่ากับ cos บวก ได้เป็นตัวนี้มันก็ตรงตามสูตรของเราเลยนี่ co-function 90 ลบทีต้าก็แปลงกลับมาเป็นโคทีต้าเฉยๆได้ โค 90 ลบทีต้าพายส่วน2ก็คือ 90 องศานะครับ ก็แปลงไปเป็นโคของ cos คืออะไรล่ะ คือ sin แล้วก็มุมก็เปลี่ยนเป็นทีต้าเฉยๆ หมายความว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ย หรือก็คือ cos ทีต้าลบพายส่วน2เนี่ย มันก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ sin ทีต้าเฉยๆนี่เอง แสดงว่าอันนี้เท่ากับลบ 0.41 sin ทีต้าก็ลบ 0.41 และโจทย์ถามอะไรล่ะ โจทย์ถาม sin ทีต้าพอดี sin ทีต้าก็ลบ 0.41 เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ สำหรับข้อนี้ก็ตรงๆเลยไม่ต้องแปลงกลับมุมลบเลยข้อนี้ เนี่ยเราก็ไปดูนะครับ tan ทีต้าเท่ากับ 0.27 โจทย์ต้องการอะไรล่ะ ต้องการ cot อันนี้นะครับ cot พายส่วน2ลบทีต้า เมื่อเราเจอ cot พายส่วน2ลบทีต้าก็คือ 90 ลบทีต้าเราก็แปลงเป็น co-function ได้เลยนะครับ เพราะมันอยู่ในรูปแล้วนะ ไม่เหมือน 2 ข้อด้านบนนะครับ อันนี้พายส่วน2ขึ้นก่อน ลบทีต้าที่หลังนะครับ ก็ใช้สูตรได้เลย แปลง cot เป็นโคก็คือ tan มุมก็ลดรูปเหลือทีต้านะครับ ก็แสดงว่าเขาให้หา cot พายส่วน2ลบทีต้าหมายถึงให้หา tan ทีต้านั่นเอง โจทย์กำหนด tan ทีต้ามาเป็นเท่าไหร่ 0.27 นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ 0.27 นะครับ สำหรับข้อ 4 อันนี้ทำลัดเลยนะครับ cos พายส่วน2ลบทีต้าอยู่ในรูปแล้วก็แปลงเลย cos พายส่วน2ลบแปลงเป็นโคก็ได้เป็นไซน์ มุมพายส่วน2ลบลดรูปเหลือทีต้า เท่ากับ 0.1 โจทย์ให้หาอะไรให้หาไซน์ลบทีต้า โจทย์ให้หาไซน์ลบ เราก็ใช้สูตรมุมตรงข้ามไซน์ลบเท่ากับลบไซน์ ลบไซน์แต่ไซน์คือ 0.1 นะนี่ ก็ลบ 0.1 นะครับ ข้อสุดท้ายคอตลบอันนี้เดี๋ยวลองทำดูครับ อันนี้โจทย์ให้คอตลบทีต้ามา เท่ากับลบ 4.7 คอตลบแล้วก็ใช้สูตรก่อนเลยคอตลบเท่ากับลบคอตนะครับ นี่ ก็หมายความว่าย้ายลบไปหากันได้ ก็จะได้คอตทีต้าเท่ากับ ย้ายลบมาลบลบเป็นบวก 4.7 นั่นเอง คราวนี้ไปดูว่าโจทย์ต้องการอะไรนะครับ โจทย์ต้องการแทน พายส่วน2ลบทีต้าอันนี้ก็อยู่ในรูป co-function ของเราแล้ว ก็แปลงเป็นโคได้เลยครับ โคของแทนก็คือคอต มุมพายส่วน2ลบทีต้าลดรูปเหลือทีต้าครับ คอตทีต้าโจทย์ให้มาเป็นเท่าไหร่อ่ะ 4.7 ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ 4.7 ได้เลยครับ สรุปภาพรวมนะครับ เราต้องรู้จัก co-function ว่าอะไร co กับอะไรไซน์โคไซน์ไซน์ cos tan cot sec cosec และใช้สูตรอันนี้ให้เป็นนะครับเจอฟังก์ชันทีต้าก็แปลงไปเป็น co-function 90ลบทีต้าเจอ co-function 90ลบทีต้าก็แปลงโค ทีต้าเฉยๆได้ ถ้างงนะครับสมมุติเราเจอ ไซน์ 30แล้วก็แปลงไปเป็น cos เอา90มาลบ30ได้ แต่ถ้าเราไปเจอแบบนี้ล่ะ ไปเจอ tan 90เขาลบให้อยู่แล้ว15แบบนี้ เราจะทำไงอ่ะ นี่เราก็เจอแล้วก็แปลงไปเป็นโคได้นะครับ tan ไปเป็น cot อันนี้ก็ลดรูปนะครับเหลือ15ลองใช้แบบนี้นะครับใช้ไปกลับให้เป็น ดังนั้นหลายๆข้อที่ผมพาทำเนี่ยก็จะเป็น tan พายส่วน2ลบทีต้า นี่มันอยู่ในรูปแล้วใช่ไหมล่ะ tan พายส่วน2ลบทีต้าพูดง่ายๆก็คือมันอยู่ในรูปฝั่งขวามือนะครับนี่ ฟังก์ชัน พายส่วน2ลบทีต้าแล้วก็แปลงไปเป็นโค ทีต้าเฉยๆได้นี่เรียกว่าการลดรูปนะครับ tan พายส่วน2ลบทีต้าก็โค กลายเป็นคอต แล้วก็ลดรูปนะครับเหลือเฉพาะทีต้า โอเคครับสำหรับแบบฝึกที่ 12 ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ